ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
รีบมาเพราะรอช้าไม่ได้
ลงเครื่องมาด่วนๆสาวเกาหลีมาตีกอล์ฟเชียงใหม่ เส้นเลือดโป่งพองในสมองแตก
ผู้ป่วยหญิง 65 ปีนักท่องเที่ยว เวลาคนเรามาเที่ยวเปลี่ยนสภาพแวดล้อมต้องระวังจะมีฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมา เพราะเราอยู่ต่างถิ่น จะทำให้ความดันเราสูงกว่าปกติที่บ้าน ใครไปเที่ยวต่างประเทศก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ห้ามลืมทานยาความดันโลหิตสูง
เคสนี้คนไข้ซึมลงเร็วมาก เลยต้องรีบมาใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดงเพื่ออุดเส้นเลือดที่โป่งพองนั้น หลังจากที่อุดก็ไปใส่ท่อระบายน้ำเลี้ยงสมอง และใส่สายวัดแรงดันในสมอง พร้อมหรือยังครับ
เตรียมแล้วฮะ
ขดลวดที่อุดไว้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
เคสนี้เป็นผู้หญิงเกาหลีมาตีกอล์ฟ
ดูหน้าไม่รู้65แล้ว ขาวๆที่กระจายอยู่คือเลือดทั้งหมดเลยนะครับ ฉีดสีดูนี่นะครับ เส้นเลือดที่โป่งพองใหญ่มาก ตอนนี้ก็ได้อุดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขดลวดที่อุดไว้ สีไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้ และน้ำเลี้ยงสมองข้างเราก็ได้ต่อท่อระบายน้ำเลี้ยงไว้สายขาวๆนี่นะครับ ระบายน้ำเลี้ยงสมองออกไปข้างนอก เพื่อลดแรงดันในสมอง
เส้นเลือดสมองโป่งพองแตกมาได้3แบบครับ แบบที่1คือปวดศีรษะอย่างรุนแรง และมีคอแข็งก้มคอไม่ได้ ปวดที่สุดในชีวิต แบบที่2คือโคม่าหามกันมา แบบที่3คือเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล ฤดูหนาวจะคุมความดันได้ยากขึ้น อากาศที่เย็นเส้นเลือดจะชอบหดตัว ความดันจะชูดขึ้นเร็ว เส้นเลือดที่โป่งพองอยู่แล้วก็จะแตกตอนนั้น ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศ คนที่เป็นความดันห้ามลืมทานยา และความดันจะคุมยากขึ้น ถ้าไปเที่ยวห้ามลืมพกยาความดันห้ามลืมทานโดยเด็ดขาด ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ